สวัสดีครับวันนี้นะครับจากเพจเครื่องมือช่างราคาประหยัดครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้านะครับอ่าตัวนี้นะครับเป็นตู้เชื่อมระบบอินเวอร์เตอร์นะครับเป็นเครื่องเชื่อมระบบอินเวอร์เตอร์ระบบใหม่ IGBT นะครับ MMA 400 แอมป์ AUSTIN นะครับราคาพร้อมส่งอยู่ที่ 2,090 บาทนะครับเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สนใจสั่งซื้อแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรใต้คลิปใต้โพสต์ได้เลยนะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ มาดูครับ อ่าตัวนี้เป็นของแถมนะครับ ถุงมือหนังอย่างดีหนึ่งคู่นะครับ เวลาเราเชื่อมงานเราต้องใส่ถุงมือนะครับกันสะเก็ดไฟ มีหน้ากากนะครับ ชุดนี้เป็นหน้ากาก แปรงเคาะ สายเชื่อมตัวเดิมนะครับ สายเชื่อมตัวเดิมบวกลบแถมให้เลยนะครับ ครบชุด ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเพิ่มสายเชื่อมยาว 5 เมตร สีส้มอย่างเงี้ยนะครับ เพิ่มอีก 150 บาทครับ ยังไม่พอนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจเพิ่ม แว่นตาปรับแสงอัตโนมัติตัวนี้นะครับ อ่า เป็นแว่นตาเชื่อม เพิ่มอีก 300 บาทนะครับ เพิ่มอีก 300 บาทเอาไปเลยครับ แว่นตาปรับแสงอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับตัวเครื่องเป็นยี่ห้อของ AUSTIN นะครับ AUSTIN MMA 400 แอมป์400 เต็มนะครับ ตัวนี้ ข้างหน้านะครับจะเป็นกันกระแทกหน้าหลังนะครับ สวยงามตัวนี้สีส้ม น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 3กิโลถึง 4กิโลนะครับ ประมาณนี้ ข้างหลังนะครับ มาดูข้างหลัง ข้างหลังจะมีพัดลมนะครับ พัดลมระบายความร้อนตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้เชื่อมได้ทั้งวันนะครับ ไม่มีคำว่าตัดครับ มีระบบสำรองไฟ อ่า ตอนเราปิดสวิตช์นะครับ พัดลมยังยังทำงาน 5 วินาทีนะครับกันไฟตกไฟกระชากนะครับ ตอนไฟตกไฟกระชากไม่ทำให้เครื่องท่านเสียหายนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับ เสียบปลั๊กไฟบ้าน เสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบกับสายยาว 20 เมตรนะครับ อ่า ตัวนี้สายยาว 20 เมตร วัดให้ดูจะๆเลยนะครับ ตัวนี้ 1 เมตรนะครับ เส้นละ 1 เมตร เส้นละ 1 เมตรจะมีอยู่ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 เมตรนะครับ เป็น 20 เมตรนะครับสองเส้นสองข้างเป็น 20 เมตรนะครับ เราจะมาเชื่อมสแตนเลสกับอ่าลวดสีมิลให้ดูนะครับ อ่า หัวเชื่อมมานี่ครับไปเลยครับ เราจะใช้กระแสไฟอยู่ที่อ่ามาดูกระแสไฟครับ เราจะใช้แค่ 350 นะครับ 348 ใช้ลวด 4 มิลยาวาต้านะครับ 4 มิลยาวาต้ากับลวดสแตนเลสนะครับ อ่า มาดูสแตนเลสก่อนนะครับ สนใจสั่งซื้อนะครับ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรใต้คลิปใต้โพสต์ได้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทาง สายเชื่อมยาว 20 เมตรนะครับ ทดสอบให้ดูกันจ่าๆกันเลยนะครับ เชื่อมได้ทั้งวันครับรุ่นนี้ อ่า นี่นะครับ สายไฟดูให้นะครับ สายไฟไม่มีตัดต่อนะครับ เข้าเครื่องนะครับ สายไฟเข้าเครื่องจากเครื่องมา เชื่อมนะครับ 20 เมตร ตัวนี้เป็นลวดสแตนเลสนะครับ มาต่อกันด้วย 4 มิลเยวาต้าครับ 4 มิลนะครับ ตัวนี้เป็น 4 มิลเยวาต้า ใช้กระแสไฟนะครับ 400 348 นะครับ ตัวนี้ มาครับดูกระแสไฟนะครับ ราคาสองอ่าสองพันเก้าสิบาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจสั่งซื้อแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรครับ ใต้คลิปใต้โพสต์ได้เลยนะครับ อุปกรณ์ได้ครบชุดครับ แถมถุงมือหนังอย่างดีหนึ่งคู่นะครับ กระแสไฟแรงต่อเนื่องครับ อันนะครับไปถ่ายเครื่องดูใกล้ๆครับ ฟังเสียงเครื่องดูนะครับ ไม่มีเสียงโหลดอะไร เสียงจะเครื่องจะนิ่มมากครับ สม่ำเสมอนะครับ ไฟไม่โหลดไม่ตกนะครับ รุ่นนี้เร่งไฟอยู่ที่สามร้อยอ่าสี่สิบแปดนะครับ ไม่โหลดไม่ตกครับ เชื่อมได้ทั้งวันแน่นอน รุ่นนี้รับประกันหนึ่งปีเต็มครับ หายห่วงได้ รุ่นนี้ไฟแรงมากครับ อ่าโอเคครับ มาดูรอยเชื่อมนะครับ ตัวนี้สังเกตดูง่ายๆนะครับ ถ้ากระแสไฟแรงนะครับ เหล็กจะล่อนขึ้นเลยนะครับ ตัวนี้ขี้เหล็กจะล่อนขึ้นเลยนะครับ อ่านะครับเคาะดูครับ ตัวนี้สวยงามมากครับจุดเนื้อเหล็กเป็นลวด4มิลครับ ดูสแตนเลสครับ สแตนเลสก็เงานะครับ ตัวนี้เชื่อมเหล็กสแตนเลสนะครับ เชื่อมได้หมดนะครับ สนใจสั่งซื้อแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับใต้คลิปใต้โพสต์ได้เลยนะครับ ราคา 2,090 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เพิ่มสายยาว 5 เมตร เพิ่มอีก 150 บาทนะครับ สนใจเพิ่มแว่นตาเชื่อมตัดแสงเพิ่มอีก 300 บาทนะครับ ขอบคุณครับ